สวัสดีครับในสงครามยูเครนไม่ว่ารัสเซียจะยึดได้หลายเมืองโดยเฉพาะเมืองท่าทางตอนใต้จริงๆแล้วรัสเซียอยากได้มากกว่านั้นจุดประสงค์ก็คือปิดทางออกทะเลของยูเครนให้ยูเครนนี่เป็น landlock ไปเลยกะไม่ให้ผุดให้เกิดซึ่งถ้าเป็นยูเครนปกติป่านนี้รัสเซียยึดได้ทั้งประเทศนี้ไปแล้วแต่ว่ายูเครนได้รับการช่วยเหลือด้านอาวุธจึงกลายเป็นงานยากของรัสเซียล่าสุดบรรดาปืนใหญ่ทั้งหลายนะครับยูเครนกำลังจะได้รับเอาตรงบรรดาทหารรัสเซียก็หวั่นๆเหมือนกันไม่วันใดก็วันหนึ่งนอกจากปืนใหญ่แล้วก็ยังมีโดรนมากมายล่าสุดยูเครนไม่มีอะไรจะเสียแล้วและยูเครนเนี่ยยังสู้อยู่ตราบใดที่ไม่มีการเจรจาหยุดยิงแล้วก็หาข้อสรุปกันเท่ากับว่ารอความเสียหายแล้วก็รอวันตายส่วนทางถอยทางลงก็ยากเหลือเกินนะครับเพราะว่าต้นทุนนี้มันสูงไปแล้ว อาวุธใหม่ที่ยูเครนจะได้รับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็มีการพูดถึงก็คือ Phoenix Ghost ซึ่งมันก็เป็นโดรน Especially for Ukraine หมายถึงทำขึ้นมาเพื่อยูเครนนี่โดยเฉพาะข้อมูลเบื้องต้นของ Phoenix Ghost ไม่มีนะครับรู้แต่ว่าเป็นโดรนแบบพลีชีพเหมือนกับ Switchblade มีกล้องจับภาพแบบ Real Time มันสามารถลาดตระเวนได้แต่ว่าจุดประสงค์งานหลักก็คือโจมตีแบบพลีชีพมันก็คือโดรนนั่นแหละครับแต่ว่าทำไมหลายคนเนี่ยให้ความสนใจสื่อต่างประเทศเอามาเป็นหัวข้อข่าวมันต้องมีอะไรพิเศษนะครับถ้าดูจากชื่อ Phoenix ของมันแล้ว Phoenix เนี่ยเป็นนกในนวนิยายมันสามารถเผาตัวเองให้เป็นเถ้าถ่านลงไปแล้วมันก็จะกลายจากเถ้าถ่านเนี่ยเป็นนกตัวใหม่ที่มีอายุยืนกว่าเดิมเป็นอมตะนั่นเองนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่มีอะไรเนี่ยเป็นอมตะแต่ว่าสิ่งที่ยูเครนอยากได้ก็คือเครื่องบินความยากของเรื่องนี้มีหลายเหตุผลด้วยกันหนึ่งก็คือบุคลากรของยูเครนเองที่คุ้นเคยใช้งานได้เฉพาะเครื่องบินของโซเวียตซึ่งก็หมายถึง mig ยี่สิบเก้า และก็ su-27 แน่นอนว่าประเทศที่มีก็คืออดีตกลุ่มวอร์ซอแพคโปแลนด์โรมาเนียสโลวาเกียเช็กอันนี้เป็นต้นซึ่งเครื่องบินของโซเวียตที่มีในตอนนี้เนี่ยมันเป็นการรักษาสภาพให้บินได้พร้อมบินโชว์ในงานต่างๆแต่ว่าไม่พร้อมรบนะครับอุปกรณ์เรดาร์ระบบอาวุธแทบไม่มีถ้ามีก็จะเป็นรุ่นเก่าก็สังเกตได้จากลวดลายสีสันของมันมันเป็นเครื่องบินโชว์ไม่ใช่เครื่องบินรบถึงแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะได้มาต้องเอามา modify นี่เยอะมากและมันไม่ได้มีประโยชน์กับยูเครนนี่มากนักมันอีรุงตุงนางมากเกินไป และประเทศที่มีก็ไม่เต็มใจที่จะมอบให้ นอกจากไม่พร้อมรบแล้วนะครับ ตัวของเครื่องบินมันมีประวัติศาสตร์ในตัวทรงคุณค่า เกินกว่าที่จะเอามาทิ้งในยูเครน บางลำนี่บุคคลสำคัญของประเทศนี่เคยขับ บางลำมีวีรกรรมนี่มากมาย ที่ที่มันควรอยู่ก็คือพิพิธภัณฑ์ ไม่ใช่เอามาเป็นเศษเหล็กในยูเครนนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมยูเครนเนี่ยไม่ได้เครื่องบินรบ สิ่งที่ง่ายกว่าก็คือโดรนที่ไม่ซับซ้อนอะไรมากนัก ก็คือโดรนแบบพลีชีพ สมมุติฐานของสหรัฐอเมริกากับนาโต้ก็คือ สงครามแบบยืดเยื้อ สงครามต้านการบุกรุก เอาจริงรัสเซียก็จำกัดขอบเขตลงมา ถึงแม้ว่ารัสเซียจะดูก้าวร้าว แต่ว่าแผลนี่เริ่มอักเสบแล้วล่ะครับ รัสเซียต้องการจบเร็วออกอาการแบบชัดเจน ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย นาโต้ก็ไม่จำเป็นต้องส่งอาวุธระดับสูงให้กับยูเครน ส่งปืนใหญ่ไป ส่งโดรนไป กดดันไปต้านไว้ รัสเซียก็ไม่ใช่ว่าไม่เสียหายนะครับ จะยืนระยะได้นานเท่าไหร่ เพราะว่ารัสเซียมีแต่ power ไม่มี soft power เท่าไหร่ ลำหักลำโค่น แรงเสียดทานทางเศรษฐกิจ เข้าตีตลบหลังรัสเซีย อันนี้มันน่ากลัวกว่าขีปนาวุธเยอะนะครับ